สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน
สวัสดีครับกลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับรายการยามบ่ายกับทนายประชาชนวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้อยู่ผมทนายปรีชา ณ เชียงใหม่ครับ
ครับและอยู่กับผมเดชา รินทพลนะครับคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวข้อกฎหมายนะครับในช่วงหน้านั้นเราก็จะเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังเช่นเคยครับก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก นะครับถ้าเกิดท่านที่ไม่สะดวกที่จะส่งเป็นข้อความไม่สะดวกที่จะโทรเข้ามาก็ส่งเป็นข้อความมาสอบถามก็ได้นะฮะที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับที่เลขที่ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะฮะ สี่ แปด สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หก นะฮะก็จะพยายามตอบทุกข้อข้อความของคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับเห็นคุณนิวเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยนะเรื่องเซลฟี่เนี่ยนะครับ
ยังครับอาจารย์ ผมขอเป็นเจ้าพ่อนี่เป็นเจ้าแม่นี่คงจะไม่ไหวนะฮะ
ไม่ไหวใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อทีนี้เนี่ย คุณเวลาคุณเอ่อถ่ายรูปเนี่ยเซลฟี่เขาเรียกเซลฟี่นะทั้งตัวเองบ้างถ่ายคนอื่นบ้างเนี่ยนะ
ฮะ ครับ
แล้วคุณไปอัพโหลดในคอมพิวเตอร์นี่คุณคิดอะไรบ้าง
ก็คิดแต่เรื่องดีๆอาจารย์
<laughs> แต่คือ
อืม
คิดว่ารูปไหนสวยรูปไหนดีค่าเอาลงเลย
ใช่ครับมีอารมณ์ร่วมกับภาพมีภาพสามารถสื่อความหมายนู่นนี่นั่นได้ก็เอาลงในในโลกโซเชียลมีเดียอยู่ครับ
อืมทีนี้นอกจากคุณลงสิ่งดีๆนะบางครั้งคุณก็ลงสิ่งไม่ดีด้วย
ครับ ไม่ยังยังยังครับ
เช่นเช่นอาจจะ บางทีไม่พูดถึงคนส่วนใหญ่นะ
อ๋อคนโดยภาพโดยทั่วไป
อ่าไม่ใช่บอกคุณนะ
ฮะ
นี่ บางทีลงหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีเราลืมนึกไป
ครับ
พอลงไปตูมปุ๊บเนี่ย เอาคืนไม่ได้
อืมใช่
เพราะว่าลงไปมันอยู่ในคอมคนอื่นแล้วมันเก็บไว้ได้
ใช่
ใช่ไหมเราไม่สามารถตามลบได้ทุกที่
ครับ อืม
นะเว้นแต่ส่งส่งไวรัสไปอะนะ
ส่งไวรัสเพื่อไปตามทำลายรูปลงนั้นใช่ไหมอ๋อ
ไปทำลายทุกระบบ อ่านะครับทีนี้เอ่อปัญหาของการเอ่อส่งรูปก็ดีอัพลงไปใน ทั้งหลาย
โลกโซเชียลมีเดียทั้งหลายครับ
เอ่อโซเชียลมีเดียทั้งหลายเนี่ยก็ก่อให้เกิดปัญหาเคยจำข่าวได้ไหมว่ามี พนักงานของสายการบินสายการบินดังสายการบินหนึ่ง
ดังมาก
ดังมากนะประมาณสักไม่กี่ปีที่ผ่านมานะที่ว่ามีการเอ่ออัพโหลดนะคือ
อ่า จริงแล้วข่าวพวกนี้จริงแล้วข่าวพวกนี้ผมไม่ค่อยได้ติดตามนะแต่นี่พอเห็นอาจารย์มาผมเลยไปค้นหาอ๋อมันก็มีเกิดขึ้นอยู่นะฮะ
โพสต์รูปของตัวเอง ใช่ไหมก็มีการปรากฏว่าจริงๆเนี่ยคุณเอ่ออย่างที่อาจารย์บอกอะเวลาเวลาเนี่ยเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยนะเราเป็นลูกจ้างเขาก็ดีนะ
ครับ ครับ อืม
บางทีมันมีระเบียบกับการทำงาน
ครับ
แล้วหลายคนไม่เคยดูคุณเคยดูไหมระเบียบการทำงานเออ
ไม่นะฮะก็แบบแต่ได้เงินเดือนขนาดนี้มีหน้าที่ทำงานเท่านี้อย่างนี้ก็โอเคละ
อ่าไม่เคยไปขอเลยว่าขอระเบียบการทำงานหน่อยนะ
อะไรเป็นเงื่อนไขบ้างอะไรเป็นข้อบังคับบ้าง
มานั่งอ่านมาศึกษากันแบบจริงๆจังอ่ะ
อ่า
เหมือนเราเกิดมาเป็นคนไทยคนไทย
ห้ามใส่เสื้อสก๊อตเข้าทำงานอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีกำหนดไว้
อ่าใช่เหมือนเราเกิดเป็นคนไทยในเมืองไทยเราไม่เคยไปซื้อรัฐธรรมนูญมาอ่านให้ทุกมาตราว่าเออข้าพเจ้ามีสิทธิ์อะไรบ้างไม่มีนะครับ
ฮะ อืม ครับ อันนี้ตั้งสามร้อยสิบห้ามาตรานะ
อ่านะ <laughs> <laughs> ทีนี้เอ่อปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือพอมีระเบียบปุ๊บเนี่ย
ครับ
เอ่อ พอเราไม่อ่านปุ๊บเราก็ไม่รู้เอ๊ะระเบียบนี้มันเป็นยังไง
อะไรทำได้บ้างอะไรทำไม่ได้อะไรเป็นเงื่อนไขที่สามารถนายจ้างจะไล่คุณออกได้หรือไม่ไม่จ้างงานคุณได้
อ่าแล้วที่ ครับ ใช่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะบางทีเนี่ยเอ่อกฎหมายนี่บางทีมันร่างไว้ตั้งนานนะแต่บางทีศาลบางทีหยิบยกมาใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็แล้วแต่
อืม ครับ
แต่จังหวะแล้วแต่พฤติกรรมและพฤติการของเหตุการณ์ของสังคม
หรือว่าเหตุ หรือมีคดีมามีคดีมาก็ค่อยจีบไปดูว่าเอ๊ะมีกฎหมายข้อนี้บังคับใช้อยู่หรือเปล่าอะไรอยู่หรือเปล่า
อืม ครับบางบางทีศาลก็ต้องให้ทันยุคเหมือนกันคำวินิจฉัยของศาลแต่แต่แต่ละเรื่องนะอย่างเช่นจำได้ไหมตอนนี้มันฮิตมาก
ครับ ฮะ ครับ
Facebook อะไรเราก็บอกแล้วว่าเล่นในเวลาทำงานเป็นไง
อ่า ก็มีสิทธิ์นะคะจ๊ะที่จะถ้าอาจจะนายจ้างอาจจะเชิญคุณออกไปทำงานที่อื่น
อ่าโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยด้วยเป็นการเลิกจ้างโดยเป็นธรรมด้วยนะฮะมันก่อให้เกิดคุณไปกินเวลางานเขาอะ
ใช่ครับ ครับอืม อืม
และตอนนี้ตอนนี้มีคำพิพากษาศาลฎีกาอีกนะที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือเรื่องของเรื่องก็คือปรากฏว่าสองเอ่อเขาเรียกจะไม่เรียกว่า
ครับ
ผัวเมียก็ไม่ได้นะแฟนอ่าคู่รักประมาณเนี้ย
คู่รักคู่รักคู่รักครับ
ทำงานบริษัทสายการบินปรากฏว่าพอรักกันก็ไม่มีปัญหา
อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอาจารย์ต้องมีสมาธินิดนึงนะพอไปพูดสายการบินปุ๊บเดี๋ยวผมปุ๊บปุ๊บปุ๊บหลุดไปเลย
คุณห้ามหลุดนะหลุดแล้ว
<laughs> อย่าอย่าเข้าเสียหายอ่า
ไม่หลุดได้มันเป็นข่าวเราเสนอข่าวตามความเป็นจริงเราไม่ได้แต่งแต้มสีสันลงไป
ครับ อ่า ครับ
เราเสนอข้อเท็จจริงข้อกฎหมายให้ประชาชนรับทราบไม่เป็นไร
ไม่แต่พอดีมันเป็นเรื่องล่อแหลมนิดหนึ่งอ่ะอ๋อ
อืมทุกคนรู้นะพูดถึงนี่ขาดสายการบินปรากฏว่าพอ
ครับ อืม
พอฝ่ายหญิงก็ดีหรือฝ่ายชายดีพอเลิกกันปุ๊บเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งไม่อยากเลิกเนี่ย
อ่า โอ้โหเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่เลยอืม
เออ คุณเอ็มคุณเดชาเนี่ยมีรูปถ่ายเคยถ่ายด้วยกันไว้
เคยแบบว่าเคลียร์คอกัน
คือจริงๆเอารูปแทนที่จะเอารูปหวานแหววมาลงนะเอารูปที่ว่าเขาเรียกว่า
เฮ้ย
รับเฉพาะอ่าอ่ารับเฉพาะเออพูดง่ายๆ
เป็นรูปลับสุดยอดอย่างนี้อาจารย์ ครับ
คือคนคนบางทีคนรุ่นใหม่ชอบถ่ายคลิปส่วนตัวไว้
ครับ
ชอบถ่ายวิดีโอส่วนตัวไว้
ถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เออนะทีนี้
อืม บทบาทนั้นบทบาทนี้อะไรเงี้ยอาจารย์
เออหรือบางทีตัวผู้ชายก็ดีผู้หญิงดีถ่ายของตัวอ้าวเธอช่วยชายฉันหน่อยสลับกันถ่าย
อ่าครับ
เออไว้ดูเวลาเรา
ยามที่เรายังหวานชื่นก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าชื่นใจแหละนะครับอาจารย์
เออเอาไว้ดูตอนแก่ๆกันไง
อ่าพอเวลาที่มาดูตอนที่มันเลิกลากันไปเสร็จปุ๊บโอ้โหตายแล้วมันเจ็บแค้นจริงๆนะเนี่ย
อ่าครับทีนี้ปรากฏว่าพอเลิกกันไปเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ต้องการเลิกลาเนี่ยก็จะหาเหตุว่าเออถ้าคุณเนี่ยนะถ้าคุณเลิก
ถ้าเธอเลิกกับฉัน
อืม
ฉันจะเผยแพร่ภาพที่ฉันมีอยู่ที่เป็นภาพลับระหว่างเราสองคน
เขาเรียกเอามาข่มขู่
ข่มขู่
นะปรากฏว่าฝ่ายที่เลิกไปเขาไม่สนอ่ะ
อืมฝ่ายคุณผู้หญิง
อืมก็ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะเอาจริงๆ
จะทำจริงอ๋อนึกว่าขู่เฉยๆตายแล้วแต่นี่มันทำจริงเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยฮะ
เออ อ่านึกโคเชย แล้วก็ลืมไปว่าสมัยก่อนเคยแลกกันถ่าย
อ
เธอเอากล้องเธอืถ่ายฉันเอากล้องฉันถ่ายนะเออืแลกกันไว้อ่าลืมไปก็คิดไม่คิดไม่มีจริงหรืออีกอย่างก็แค่ขู่
มอ ม ตึบตับ ครับ
นะปรากฏว่าฝ่ายชายเอาไปลงจริง
ในโลกโซเชียล
อ่าโลกโซเชียล
อินเทอร์เน็ตอ่า
ลงปุ๊บเนี่ยปัญหาของการลงนี่คือกลายเป็นที่ฮือฮาเพราะว่าคือภาพผู้หญิงเนี่ยเป็นภาพที่แบบเปลือยทั้งหมดอ่ะ
ครับ
คนก็ดูกันตึมแล้วทีนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหกลายเป็นข่าวใหญ่โต
โอ้ทราบเลยอ่าก็มีการฟ้องร้องทำเป็นคดี
ฟ้องร้องคดีอาญากันกระวานไปนะ
ครับ
ที่ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยพอปรากฏเป็นข่าวในโลกเอ่ ในสื่อเนี่ยทั้งออนไลน์ทั้งสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
มันก็กระทบหน่วยงานดิ
อ่า
หน่วยงานก็
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสายการบินนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อ
เอ อแล้วมามาทะเลาะกันเรื่องส่วนตัวจริงๆไม่น่าเกี่ยวกับการทำงานนะ
ใช่เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับทางบริษัทจะมาบอกฉันว่าฉันจะอย่างนู้นอย่างนี้มันเกี่ยวอะไรกันล่ะในเมื่อมันเป็นความผิดระหว่างกันสองคนเท่านั้นเองนะจ๊ะ
อ่า อ่า ทีนี้บริษัทก็เลยคิดแผน
คิดแผนด้วย
ง่ายๆเลยไล่ออก
อืม
นะไล่ออกโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
คนที่คนที่สร้างความเสียหายให้กับบริษัท
ไม่ใช่เสียหายของบริษัทที่ไปโพสต์รูปของตัวเองอ่ะกับกับ
ฮะ อ่านั่นน่ะ อ๋อตอนแรกยังไม่ได้พูดอย่างนั้นอ่า
แฟนอ่ะ อ่าไม่เกี่ยวบริษัทเลยคือเขาเขาทะเลาะกันเองทะเลาะกันเอง
อยู่ๆฉันก็บอกว่าเชิญนะจ๊ะไปไปเลยฉันไม่จ้างเธอละอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ่าเธอทำอย่างเงี้ยมันทำให้เสื่อมเสียชื่อชื่อเสียงของเธอไม่พอยังลามถึงบริษัทด้วย
อ่า
เลิกจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยออกไปเลยกรุณาออกไป
ครับ
นะเขาไล่ออกไปอย่างนี้
ฝ่ายที่โดนไล่ออกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นธรรมนี่มันเป็นความผิดระหว่างเราสองคนที่เป็นคดีความเรื่องส่วนตัวการไม่เกี่ยวกับบริษัทเลยจะจะมาใช้กฎระเบียบบริษัทในการไล่ฉันออกได้ยังไง
เออ เออ เป็นเรื่องส่วนตัวเอ อ เอออย่างนี้เลิกจ้างไม่ไปทำฟ้องเรียกค่าชดเชยเขาฟ้องมาประมาณเกือบเกือบสองล้านนะ
ครับ ดีใจจังครับ โอ้ครับอืม
เรียกค่าเสียเรียกค่าชดเชยมาว่าเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมนะ
อืม ครับ
ปรากฏว่าศาลฎีกาก็วิจัยมาว่า เกี่ยวกับไอ้เรื่องเนี้ยถึงแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณคุณทะเลาะกันเลิกกันอะไรเงี้ยแล้วมาการลงรูปอย่างเงี้ย
ครับ อืม
มันเป็นการส่วนตัวคุณจริง
อืม
แต่ว่าการที่คุณทำอย่างนี้เนี่ยมันกระทบกับภาพลักษณ์ของตัวเองนะเป็นการทำให้ตัวเองเนี่ยเป็น
อืม
เขาเรียกว่าคนมองแล้วไม่ดีนะ
อืม
เสื่อมเสียเกียรติและชื่อเสียงของตัวเอง
อืม
แล้วมันก็ส่งผลกระทบถึงบริษัทด้วย
อืม
ทำให้คนมองว่าตัวเองประพฤติชั่ว
ครับ
นะดังนั้นเนี่ยการกระทำอย่างนี้เนี่ยถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและศีลธรรมอันดีของของประชาชนนะ
อืม
แม้จะกระทำนอกสถานที่ทำงานและนอกเวลาทำงานก็เป็นการกระทำที่ฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานของของของบริษัทอ่ะอย่างร้ายแรง
อืม ครับ
บริษัทสามารถเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
ทันที อืม
ถือว่าการเลิกจ้างที่เป็นธรรม
ครับ
นะครับก็คำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าเก้าเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
แต่ถ้าเกิดเรามองกันดูอย่างถ้าเกิดว่ามองตามแนวฎีกาเนี่ยเอ๊ะมันดูเหมือนว่ามันควรจะใช้กับเซเลบหรือว่าคนที่เป็นเน็ตไอดอลหรือเป็นคนที่เป็นมีชื่อเสียงในสังคมหรือเปล่าอาจารย์ทำไมถึงจะไปนั่งไปลงไปตกอยู่ที่กับบุคคลธรรมดาหรือพนักงานธรรมดาโดยทั่วไป
บริษัทเกี่ยวกับสายการบินก็ไม่ใช่เซเลบหรือเป็นอะไรทั้งหลายนะก็เป็นคนธรรมดาเพียงแต่เขาอาจจะสวยหน่อยแต่ไม่สวยก็มีนะ
อ๋ออืม ครับ อืม อืม
ทีนี้
<laughs> ครับอาจารย์ครับผมเข้าใจครับผมเข้าใจครับอาจารย์ครับ
<laughs> นะ แกก็มีแกก็มีนะไม่ไม่ใช่คุณคุณมองภาพพวกแอร์ทั้งหลายนี่นะเป็นสวยๆแกก็มีนะนี่เราไม่ว่ากันบริษัทสายการบินไหนนะ
อ่าอ่าฮะ ครับ อืม
อ่านะทีนี้เอ่อถึงแม้ไม่มีชื่อเสียงเนี่ยปรากฏพอมีชื่อเสียเนี่ย
ชื่อเสียอ่า
<laughs> นะมันก็เสียไปของตัวเองก็เสียใช่ไหมเสียไม่พอนี่กระทบบริษัทคนก็โอ้ยนี่นี่คนนี้คนนี้เห็นรูปแล้ว
อืม เอ๊ะนี่ขนาดคนสองคนนี้นะดูคนอื่นในองค์กรนั้นจะเป็นยังไงอย่างนั้นนี่เหรอฮะอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ใช่ไหมอาจารย์
คนนี้คนนี้เออ อืม อ่า ใช่คนสองคนเนี่ยที่ทะเลาะกันเนี่ยเดี๋ยวคนก็ไปยืนดูอะเวลาเวลาไปเจอคนนี้ขึ้นเครื่องเมื่อไหร่
อืม โอ้ยแต่นี่นี่เองไอ้คนนี้นี่เองอะไรเงี้ยอ๋อ
คนนี้ ท็อปเออโอ้คนนี้เองที่เห็นในรูปนะเห็นไหมโอ้เห็นอ่าจินตนาการไปต่างๆนานา
อ่า ก็อาจจะกระทบ ก็อาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ขององค์กรหรือกระกระทบต่อการบริหารจัดการขององค์กรคนข้างนอกอาจจะมององค์กรนี้ไม่ดีว่าดูซิเนี่ยสองคนนี้
ครับ
มีเรื่องฉาวโฉ่อย่างนี้ยังให้มันทำงานกันอยู่
อ่านะครับนี่ก็คำพิพากษาศาลฎีกาก็ตีความว่าเอออันเนี้ยมันทำ
อ๋อ อืม
พอทำไม่ดีปุ๊บเนี่ยทำให้ตัวเองแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ครับ
นอกเวลาทำงานแต่มันกระทบถึงภาพลักษณ์ของตัวเองแล้วก็กระทบถึงที่ทำงาน
อืม
ก็เลิกจ้างได้เลยนะโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ฮะ ครับนั่นหมายความว่าผมขออนุญาตเอาจากแนวฎีกามาเป็นเป็นเป็นหลักเกณฑ์สักนิดหนึ่งมันน่าจะเป็นความผิดเออไม่ขอโทษไม่ใช่ความผิดมันน่าจะเป็นเหตุการณ์หรือเป็นปัญหาที่เกิดจากคนในองค์กรภายภายในองค์กรไหมครับที่เท่านั้นถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเป็นปัญหากับคนข้างนอก เจ้านายจ้างอาจจะไม่สามารถที่จะไล่หรือให้ออกก่อน
ไปดูระเบียบอะเกี่ยวกับการจ้างว่าเขามีข้อกำหนดอยู่ไหมส่วนใหญ่มีหมดเพราะว่าก๊อปกันมาหมด
ครับ อ๋อ อืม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 จริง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 
เข้าใจไหม ส่วนใหญ่ก๊อปเนี่ยคุณ
ครับ
ความเสื่อมเสียทั้งหลายอย่าทำอ่าทำถือว่าอ่าร้ายแรงเลิกจ้างได้เนี่ยไม่เหตุเหตุเลิกจ้าง
ครับ อืมอืม บางคนบางคนอาจจะคิดไปว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันที่ฉันไปมีปัญหาข้างนอกหรือฉันเอ่อเป็นเรื่องส่วนตัวกับฉันที่มีปัญหากับพนักงานบางคนแต่ถ้าเกิดบางคนโดยส่วนใหญ่จะเข้าใจไปอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดจะพูดแบบอาจารย์ว่าช่วยกรุณาไปศึกษาระเบียบบริษัทดูผมเชื่อและเราเชื่อว่าน่าจะมีเขียนเรื่องนี้ว่า
ใช่ เหมือนกันหมดส่วนใหญ่ก๊อปกันมานะ
อืม
<laughs> นะ
แหมต้องอยู่กันแบบสมานฉันท์จริงๆนะ
เออใช่ทีนี้ต้องระวังต่อไปนะเวลาคุณทะเลาะกับแฟนคุณนะอาจารย์เตือนไว้เพราะคุณชอบลงรูปเยอะเหลือเกิน
ครับ ผมก็ลงไปธรรมดาผมไม่กล้าทะเลาะกับแฟนผมหรอกครับอาจารย์ถ้าถึงตรงนั้น
ติดเบรกตัวเองหน่อยนะจะลงอะไรเนี่ยนะต้องมีโปรแกรมตรวจสอบหน่อยว่าเออตรวจสอบอารมณ์ขนาดนั้นว่าลงเป็นยังไง
อ่า ครับ
นะบางคนชอบด่า
เออ ครับ
ผ่านโซเชียลนะ
อืม
ปัญหาเลยจริงๆ เอะอะไรก็ด่าแล้ว
<laughs> อ่า
นะเอะอะไรก็เนี่ยเออและประเทศไทยตลก
นั่นแหละนั่นแหละ ขอบคุณมากครับอาจารย์
อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณเนี้ยนะเออคือคือบางทีเนี่ยพอเราลงไปแล้วมันมันแก้ไขยากเห็นไหมอย่างเรื่องนี้มันแก้ไขไม่ได้เลย
<laughs> ครับครับครับอ่า อ่า อืม บางทีอาจจะเป็นการบ่นบ่นอะไรเกี่ยวกับการทำงานบ่นนู่นนี่นั่นกันในองค์กรเจ้านายเห็น
อืม
หรือเพื่อนร่วมงานเห็นอาจจะรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นบ่อกเกิดของความขัดแย้งหรืออาจจะทำให้บริษัทนั้นเสียหายในการบริหารจัดการทำงานได้
ก่อนจะลงนะคิดถึงตัวเอง
ครับ
นะคิดถึงเพื่อนร่วมงาน
ฮะ
นะคิดถึงบริษัทคิดถึงนายจ้างนะคิดถึงแฟนตัวเองครอบครัวตัวเองคิดให้ให้ครบก่อน
อืม ครับ อุ้ย ครับ
นะคิดถึงตัวเองไม่พอคิดถึงประเทศชาติด้วย
ครับ
นะพอคิดสละตะแล้วว่ามันไม่เสียหายก็ค่อยลง
อ่าโอเคครับอาจารย์อ่าอ่าไม่งั้นมันจะวนกลับมาหาเราเองเนี่ยนะ
อ่านะ และสุดท้ายเป็นไง เนี่ยนอกจากโดนคดีอาญาฝั่งตรงข้ามเล่นงานแล้วเนี่ยนะลง
ครับ ตกงานอีกต่างหาก
เออตกงานอีกต่างหากเห็นไหม
ตายเลย
จริงไหมฮะแล้วกลายเป็นคนในสังคมก็จะมองโอ้โหคนนี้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 ใช่ไหมนะครับเสียทั้งสองฝั่งนะครับ
อืม อืม ครับ อ้าว นะก็เป็นไปตามฎีกานะฮะ
ครับ
อ่าห้าเก้าเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเมื่อไม่นานนี้ใกล้ๆเฉียดเฉียดนี่เอง
เรื่องส่วนตัวก็
เรื่องส่วนตัวอาจจะทำให้นายจ้างเลิกจ้างคุณได้นะ
เลิกจ้างได้นะ ครับ
ถ้าปัญหานั้นอาจจะส่งผลต่อการบริหารจัดการภาพลักษณ์ขององค์กรนะฮะแต่สิ่งสำคัญต้องมีแน่นอนอยู่ในระเบียบบริหารเออระเบียบ บังคับใช้กับพนักงานของบริษัทนั้น
มีเพราะเขาก๊อปกันมานะครับ
ช่วยกรุณาตอนเข้าไป กรอกใบสมัครแล้วเขารับงานรับคุณเข้าทำงานแล้วนะช่วยดูนอกเหนือจากเงินเดือนหน้าที่การงานแล้วช่วยไปอ่านระเบียบบริษัทสักนิดหนึ่ง
อืม อืมรวมถึง Facebook ไลน์ อย่าเล่นในเวลาทำงานนะครับ
นะครับอ้าวเอาไว้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยตายแล้วต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวต้องทำตัวธรรมดาธรรมดาสักหน่อยถึงจะได้ไม่มีปัญหากับคนในออฟฟิศนะ
มันมีประโยชน์แต่ก็มีโทษเหมือนกันนะครับ
ครับได้ครับ
สื่อพวกนี้ทั้งหลายนะครับ
อ่ะนะครับอ่าไว้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับงั้นเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้สักครู่ครับอาจารย์ครับกลับมาช่วงหน้านั้นมาเปิดสายรับสายคุณผู้ฟังนะฮะคุณผู้ฟังที่มีข้อข้องใจเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็โทรศัพท์เข้ามาครับที่หมายเลขศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกครับศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หกหรือจะส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาถามก็ได้นะฮะที่หมายเลขสี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หกครับพักสักครู่ครับ
สารพันปัญหาทุกใจ คลี่คลายได้ด้วยข้อกฎหมาย ในยามบ่ายกับทนายประชาชน